อดอาหาร 72 ชั่วโมง EP 3 ปิ้ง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  และในที่สุดฉันก็ผ่าน 24 ชั่วโมงมาได้แล้วจ้ะ วันนี้จะมาอัปเดตถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่รู้สึกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันดับแรกเลย ขาที่มันเคยเบียดเมื่อวานวันนี้มันไม่เบียดแล้วจ้ะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาฉันรู้สึกว่ามันสว่างขึ้น เวลานอนของฉันก็ปกติ ปกติฉันนอน 4-5 ทุ่มอยู่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่ารอยคล้ำใต้ตามันดูสว่างขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าฉันดื่มน้ำเยอะ ไม่รู้มันจะเกี่ยวกันไหมนะ ถ้าถามว่ารู้สึกเวียนหัวไหม ก็ปกตินะ ก็บอกว่าคนที่อดอาหาร 24 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้ควบคุมการทรงตัวไม่อยู่ เพราะว่ามันขาดแร่ธาตุ ขาดสารอาหาร ขาดเกลือแร่อะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันจำไม่ได้ แต่สำหรับฉันตอนนี้คือปกติจ้ะ ถ้าถามว่าหิวไหม ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันมันอิ่มตัว มันบอกว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้ เออ ลืมบอกไปว่าตอนนี้ฉันทำเวลาไปได้ 32 ชั่วโมงครึ่งแล้วจ้ะ เป้าหมายต่อไปคือ 48 ชั่วโมง ฉันรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ คิดว่าต่อไปฉันคงจะเริ่มหิวแล้วแหละ ฉันจะผ่านมันไปได้ไหม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้ฉันขอตัวไปดื่มน้ำก่อนนะ คอแห้งซะเหลือเกิน